Channel Apple Story รวมหลากหลายเรื่องราว มีทั้งสาระน่ารู้และความบันเทิง กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Apple Story วันนี้ช่องของเราจะพาทุกคนมาส่องคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกัน ซึ่งในปัจจุบันกลุ่มประเทศ CLMV ประกอบไปด้วยเวียดนาม เมียนมา กัมพูชา และลาว ต่างถูกหลายธุรกิจเข้าไปบุกเบิกทำธุรกิจเนื่องด้วยเป็นประเทศที่กำลังเติบโตทางด้านเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว และห้างบิ๊กซี ห้างค้าปลีกก็ได้มาเปิดให้บริการบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์สาขาปอยเปตในจังหวัดบันเจียเมียนเจยเป็นสาขาแรกในกัมพูชาเมื่อปี 2562 ที่ผ่านมา โอเคค่ะ เรามาฟังคอมเมนต์ของชาวอาเซียนกันเลยว่าพวกเขาจะมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ชาวอาเซียนท่านแรกกล่าวว่ายินดีด้วย ต่อไปชาวกัมพูชาสามารถหาซื้อของได้ง่ายขึ้น โดยที่ไม่จำเป็นต้องข้ามพรมแดน สินค้าไทยมีคุณภาพดีน่าใช้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าที่จริงคนเขมรชอบใช้ของไทยเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าอีกใน 5 ปีข้างหน้า PTTOR จะครอบคลุมทุกประเทศในอาเซียน ในชื่อสถานีปั๊มน้ำมันกับคาเฟ่อเมซอน top 10 แบรนด์ระดับโลกคอยดู คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าบิ๊กซีก็เหมือนเพียวโกรในฟิลิปปินส์ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าผมเห็นว่ากัมพูชาพัฒนาในทุกปี และมาตรฐานการครองชีพของกัมพูชาไปได้ด้วยดีอย่างค่อยเป็นค่อยไป หวังว่าการพัฒนาของพวกเขาจะเหนือกว่าอาเซียนและอยู่ใน 3 อันดับแรก คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่านี่คือซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฉันชอบที่สุดในหาดใหญ่ในประเทศไทย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าพวกคุณควรจะมาลงทุนที่เมียนมาจะดีกว่า ในปัจจุบันนี้มีการแข่งขันที่น้อยมาก ฉันเคยไปห้างบิ๊กซีในกรุงเทพด้วย ตอนนั้นอยู่ใกล้โรงแรมที่ฉันพักพอดี คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเช่นเดียวกับบิ๊กซีในเวียดนามที่บริษัทไทยเป็นเจ้าของ เซ็นทรัลรีเทลจะรีแบรนด์เป็นโกล คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเพียวโกหรือ SM จะเข้าไทยในไม่ช้านี้ คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่ามันคือซูเปอร์มาร์เก็ตที่ฉันชอบมากเมื่ออยู่เมืองไทย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าพวกเขาเพิ่งเข้าซื้อกิจการของเทสโก้มาเลเซีย คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าไทยกัมพูชาคือเพื่อนบ้านที่ดีต่อกัน คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าเคยมีข่าวว่าบิ๊กซีต้องการมาเปิดสาขาในเคดามาเลเซีย แต่ขณะนี้ยังไม่มีข่าวหรือการยืนยันเพิ่มเติมแต่อย่างใด คอมเมนต์ท่านต่อมาก็เป็นของคนไทยก็ได้มาแสดงความคิดเห็นว่าคนไทย 99% เขาไม่มีปัญหาหรอก เพราะคนไทยส่วนใหญ่เขาทำการค้าขายเราก็คือพ่อค้าแม่ค้า ขายของไปทั่วโลกสินค้าของเราขายได้ขายดีใครก็อยากซื้อ มีแค่ส่วนน้อยที่จะไปมีปัญหากับต่างชาติ เราอย่าเป็นส่วนน้อยเลย ช่วยกันส่งเสริมและสนับสนุนให้สินค้าไทยขายดีติดอันดับโลกมีคนซื้อเยอะๆ ให้เขารักเราอย่าให้เขาเกลียดเรากันเลยนะทุกคน คอมเมนต์ท่านต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมว่าล่าสุดกลุ่ม PC เพิ่งซื้อกิจการของ Tesco Lotus คอมเมนต์ท่านต่อมากล่าวว่าที่นี่มีทุกอย่างให้เลือกสรรจริงๆ และคอมเมนต์ท่านสุดท้ายนี้ก็ได้มากล่าวว่าเมื่อไรจะมาเปิดที่อินโดนีเซียบ้างล่ะ และนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนของชาวอาเซียน และคลิปนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ